สวัสดียินดีต้อนรับทุกคนเข้าสู่ YouTube ช่อง we พารวยนะครับ วันนี้ก็มารับชมแนวทางสูตรแต้ม 2 ตัวล่าง 6 ตัวเลขประจำงวดวันที่ 16/02/69 ลงครั้งที่ 10 นะครับสำหรับสูตรนี้ สำหรับผลงานในงวดที่ผ่านมาก็เข้าไปนะครับ เข้าป่า ก็ 2 ตัวล่างออก 48 ก็คือแต้ม 2 นะครับ ปรากฏว่าตัวเลขก็มาครบ 2 ตัวล่างมี 4 มี 8 นะครับ สำหรับ YouTube ช่อง we พารวยก็เป็นสื่อกลางในการเลือกซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลที่ถูกต้องตามกฎหมายเท่านั้น รับชมเพื่อเป็นแนวทางและความบันเทิงใช้วิจารณญาณในการรับชม ต่อไปก็มาดูสถิติ ผลสลากกินแบ่งรัฐบาลนะครับ ว่าออกอะไรไปบ้าง ก็ตามนี้นะครับ ซึ่งในงวดล่าสุดก็ออก 174 629 48 นะครับ ซึ่ง รู้สึกว่าเลขดับ จะมาบ่อยนะครับในช่วงนี้ ตรงนี้9บวก8ก็เท่ากับ17นะครับ หน่วยบนหน่วยล่างบวกก็เป็นเลขดับคือ7นะครับ หรือว่า7จะมาอีกก็ไม่รู้นะครับ จากเลขดับกลายเป็นเลขเด่นไปซะงั้นนะครับ ก็ 2569 นะครับ ตัดแค่เลข 5 ออกก็คือ 629 นั่นเองนะครับ ตัวเลข 2569 นะครับ ปฏิทิน ตัดเลข 5 ออกเหลือ 629 ก็พศยังไม่ออกนะครับ 2569 ในปีนี้นะครับ วันที่ 16 กุมภาพันธ์ 69 ก็รอผลออกก็มาดูสูตรแต้ม 2 ตัวล่าง ก็จะใช้หลักแสนบวก 2 ครั้งบวกหน่วยบน 1 ครั้งนะครับ ก็เป็น0บวก0บวก6ผลรวมเท่ากับ 6 เอา 6 ไปบวก 7 เอา 6 ไปบวก 1 เป็น 7 นะครับ 7บวก 1 เป็น 8 8บวก 5 เท่ากับ 13 เอาเลข 3 3บวก 9 เท่ากับ 12 เอาเลข 2 2บวก 9 เท่ากับ 11 11 เอาเลข 1 แต้ม 2 ตัวล่างทำได้แต้ม 6 7 8 3 2 1 งวดต่อมาออก 8 7 ล่างนะครับ8บวก7เท่ากับ 15 ก็คือ 5 แต้มนะครับ แต้มไม่มานะครับ ไม่มีแต้ม 5 ถ้าไม่มาก็จะมาครบ 2 ตัวล่างแทนนะครับ มี 7 มี 8 ออก 8 7 ล่างนั่นเองก็เหมือนกับ งวดที่ผ่านมานะครับ แต้มไม่เข้าแต่ว่ามาครบ2ตัวล่างแทนนะครับ ตามที่เคยสังเกตดูสูตรนี้นะครับ ต่อไปก็นำ3 4 5 8 9 8 8 7นำมาตั้งเหมือนเดิมก็ใช้หลักแสนบวก2ครั้งบวกหน่วยบน1ครั้ง ก็เป็น3บวก3บวก8เท่ากับ14ลงท้าย4เลข4นะครับ จากนั้น4บวก1ก็เป็น5 5บวก1เป็น6 6บวก5เท่ากับ11เอาเลข1 1บวก9เท่ากับ10เอาเลข0 0บวก9เป็น9นะครับ3บวก7ล่างนะครับเท่ากับ10ก็คือ0แต้มก็เข้าไปที่แต้ม0นะครับ ถ้าแต้มมาก็จะมานะครับ ถ้าแต้มไม่เข้า ก็จะมาครบ2ตัวล่างแทนนะครับ ซึ่งในวันนี้ก็ ไม่มาครบ2ตัวล่างนะครับ ก็มา แต้ม4นะครับ4บวก4บวก5ผลรวมกับ13เอาเลข3 3บวก1เป็น4 4บวก1เป็น5 5บวก5เท่ากับ10ลงท้ายด้วย0 0บวก9เป็น9 9บวก9เท่ากับ18เอาเลข8นะครับ2ตัวล่างออก2 2 2บวก2เท่ากับ4นะครับก็คือ4แต้มนะครับ ถ้าแต้มเข้า2ตัวจะไม่เข้านะครับ ต่อไปก็หลักแสนบวก2ครั้งบวกหน่วยบน1ครั้งก็เป็น4บวก4บวก2ผลรวมเท่ากับ10นะครับลงท้าย0เลข0 0บวก1เป็น1 1บวก1เป็น2 2บวก5เป็น7 7บวก9เท่ากับ16เอาเลข6 6บวก9เท่ากับ15เอาเลข5นะครับแต้ม2ตัวล่างทำได้แต้ม0 1 2 7 6 5ล่างออก5 2นะครับ5บวก2เท่ากับ7แต้ม ก็เข้าไปที่แต้ม7นะครับในวันนี้ ส่วน2ตัวล่าง มาครบเฉยนะครับมี5มี2ก็เข้าไปที่แต้ม7นะครับ2ตัวแรกออก5 2 5บวก2เป็น7นะครับ สำหรับสูตรต่างๆก็จะทยอยลงให้ได้รับชมใน <coughs> โอกาสต่อไปนะครับช่วงนี้ก็มี อากาศที่แปรปรวนนะครับก็ไม่ค่อยสบายนะครับ หนึ่งวันมีหลายฤดูนะครับทั้งหนาวทั้ง ร้อนนะครับ ตรงนี้ก็เป็น7บวก7เท่ากับ14 14บวกหน่วยบน5เท่ากับ19นะครับ ลงท้าย9เลข9ไปบวก1เป็น10เอาเลข0 0บวก1เป็น1 1บวก5เป็น6 6บวก9เท่ากับ15เอาเลข5 5บวก9เท่ากับ14เอาเลข4นะครับ แต้ม2ตัวล่างทำได้9 0 1 6 5 4 งวดนี้ออก16ล่างนะครับ1บวก6เท่ากับ7แต้มนะครับ ก็ไม่มีแต้ม7ก็จะมาเข้า2ตัวล่างแทนนะครับมี1มี6นะครับ ถ้าแต้มหลุดก็คือจะมาครบนั่นเองนะครับ ต่อไปก็นำ8 3 7 7 0 6 1 6นำมาตั้งเหมือนเดิมก็ใช้ตำแหน่งเดิมหลักแสนบวก2ครั้งบวกหน่วยบน1ครั้งก็เป็น8บวก8บวก6เท่ากับ22นะครับ ก็เลข2เป็นตัวเลขแรกจากนั้น2บวก1เป็น3 3บวก1เป็น4 4บวก5เป็น9 9บวก9เท่ากับ18เอาเลข8 8บวก9เท่ากับ17ก็เอาเลข7นะครับแต้ม2ตัวล่างทำได้แต้ม2 3 4 9 8 7ก็ ออก02ล่างนะครับ0บวก2ก็คือ2แต้ม ในงวดนี้ก็มาครบ3ตัวบน2ตัวบนแทนนะครับ ต่อไปก็นำ8 7 8 9 7 2 0 2นำมาตั้งนะครับ ก็เป็น8บวก8บวก2เท่ากับ18นะครับลงท้าย8เลข8จากนั้น8บวก1เป็น9 9บวก1เท่ากับ10เอาเลข0 0บวก5ก็เป็น5นะครับ5บวก9เท่ากับ4เอาเลข4 4บวก9เท่ากับ13ก็เลข3นะครับ ในงวดล่าสุดออก1 7 4 6 2 9 4 8นะครับ48ข้างล่างมาบวกรวมเท่ากับ12ก็คือ2แต้มนะครับที่ออก ซึ่งปรากฏว่าไม่มีเลข2เป็นแต้มรวมนะครับก็หลุดไปนะครับส่วน2ตัวก็จะมาครบแทนนะครับมี8มี4นะครับออก48นั่นเองนะครับ ถ้าแต้มหลุดก็จะมาครบนะครับ หรือในบางงวดก็จะมาครบทั้งมาแต้มนะครับ ส่วนมากถ้าหลุดก็จะมาครบนะครับ2ตัวล่าง ต่อไปก็นำ1 7 4 6 2 9 4 8นำมาตั้งนะครับก็หลักแสนบวก2ครั้งบวกหน่วยบน1ครั้งก็เป็น1บวก1บวก9ผลรวมเท่ากับ11นะครับลงท้าย1เอาเลข1จากนั้น1บวก1ก็เป็น2 2บวก1เป็น3 3บวก5เป็น8 8บวก9เท่ากับ17เอาเลข7 7บวก9เท่ากับ16ก็เอาเลข6แต้ม2ตัวล่างทำได้แต้ม1 2 3 8 7 6วันที่ 16/02/69 ก็รอผลออกว่าตัวเลขจะมาตามนี้หรือไม่นะครับ ก็รับชมเพื่อเป็นแนวทาง เพื่อความบันเทิงนะจ๊ะตัวเลขก็เป็นเพียงผลคำนวณ ตามหลักสถิตินะครับก็ทำออกมาได้ในลักษณะนี้นะครับตัวเลข ส่วนตัวเลขจะหรือไม่ก็รอลุ้นผลวันที่ 16 กุมภาพันธ์ 69 ที่ถึงนี้นะครับ ก็ลงแนวทางทุกวันที่ 1 และ 16 ของทุกเดือน ทางช่อง YouTube วีพารวยตรงนี้ใครอยากรับชม แนวทางหวยลาวพัฒนาก็ไปรับชมผมได้อีกหนึ่งช่อง YouTube นะครับ ก็คือช่อง YouTube วันพารวยก็ลงแนวทางหวยลาวพัฒนาเป็นหลักทุกวันจันทร์วันพุธวันศุกร์สำหรับวันนี้ก็ขอขอบคุณนะครับที่เข้ามารับชมช่อง YouTube วีพารวยตรงนี้ด้วยดีเสมอมานะครับ ก็ขอบคุณทุกคนที่เข้ามารับชมเพื่อเป็นแนวทางและเพื่อความบันเทิงใช้วิจารณญาณในการรับชมด้วยนะจ๊ะ ตัวเลขก็มีที่มาที่ไปก็อธิบายตามเนื้อหาตามความเป็นจริง ส่วนตัวเลขจะมาหรือไม่มานั้นก็มีสามารถตอบได้นะครับ ก็รอลุ้นผลอย่างเดียว สำหรับสูตรอื่นๆก็จะทยอยลงให้ได้รับชมในโอกาสต่อๆไปนะครับ ทางช่อง YouTube วีพารวยตัวนี้สำหรับวันนี้ก็ขอให้ทุกคนโชคดีเช่นเคยขอบคุณขอบใจทุกการรับชม โชคดีมีชัยสวัสดีครับ